สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ดีค่ะ
แม่หน่อยกำลังเฮ็ดผมครับ เตรียมแต่งตัวออกไปงานครับ อ๋อ เสียงแหบ
เสียงแหบ
อำเภอภูผาม่าน บ้านหยังครับ บ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน ขอนแก่นครับ แม่หน่อยลงมือเองครับวันนี้ มื้อแลงพ้อกันครับ ทักไปบอกวันนั้นหรอบ่
ยัง ว่ามันตื่นแล้วค่ะ
เมื่อคืนมาถึงก็เช้าพอดีครับ เมื่อวาน เกือบ 300 กิโลครับ จากวัดสองคอน มาถึงอำเภอภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านเป็นอำเภอเขตติดต่อครับ ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น สามจังหวัด
เขตติดต่อ จำพ่ออัน พ่อแม่ทางนี้เพิ่นบอกอันนั้นส่งแบบเพิ่นเนาะ
ก็
ภาษาชัยภูมิ
สิไปทางตีนๆ ทางน้ำหนาวเหรอ ภูผาม่าน ทางคอนสาร
เมืองเลย
เมืองเลย เออ แม่นเมืองเลยนำ สามจังหวัด สี่จังหวัด ขอนแก่น ชัยภูมิ เลย เพชรบูรณ์ วันนี้อากาศร้อนแน่ครับ แดดเบิดมื้อเลย ต้องออกไปกินข้าวก่อนบ่ ไปกินข้าวก่อนก็ได้ บ่ทันค่ำดอก มันแดดแฮงเลย ร้อนขนาดนั้น เปิดประตูออกไปบ่ได้เลย สิเข้าหน้าแล้งแล้วมั้ง เอาหยังไปใส่รถบ่
ใส่นี่ก็ได้
กินน้ำบ่ แม่น้อยกำลังเตรียมของอยู่ แม่ฮักบุรีรัมย์ ร่วมเดินทางมานำครับ
บ่มีถังขยะ
ขยะอยู่ในห้องดิ
คือว่าถังขยะ
นี่ดิ เดี๋ยวละ นั่นดิขยะนั่นน่ะ
โอ้ย ขี้เกียจ ข้าวเดียวเปื้อน
นั่นขยะ
เป็นตาใส่ค่ะ กางเกงสีดำ
ข้างต้นไม้น่ะ นี่นั่งเล่นนี่ก่อน เปื้อนบ่
พ่อให้ละเบิ่งยอดไลค์นะ เวลาร้องเพลงเมื่อคืน
ติ๊กต็อกบ่
หลายบ่ แม่ของพ่อน่ะ
เดี๋ยว
แล้วเขา
เครื่องนี้มันเครื่องนี้ได้อยู่บ่
นี่
ก็เบิ่งไปได้ พักผ่อนเต็มที่ครับมื้อนี้
มานั่งพี้อยู่หั่นมันเปื้อน
บ่เปื้อนดอก นั่งในนั่งร้านนี่ล่ะ
ไม่ใช่อะ
มื้อนี้นอนเต็มอิ่ม นอนหลายชั่วโมง <laughs> นอนในรถมาแล้วก็มานอนอยู่นี่
ดีที่นี่สงบดี
สงบ อยู่นี่สงบเด้ นอนเงียบดี แต่ก่อนอยู่ห้องนั้นมาพักอยู่ห้องนั้น
ไหน
นะห้องใกล้ๆน่ะที่มีม้าหินอ่อนน่ะ
สีขาวท้ายสุดเลยอะนะ
ว่าช่วงเหลืองๆนะช่วงกลางอะ ที่พ่ออาจิตาเอาเนื้อมาซอยจุ๊น่ะ ตอนมาถ่าย MV เพลง
ป้าเรื่องมันเบาแบบ
อันอิหยังอยู่ภูผาม่านนะ
เพลง
เพลงหยังวะ เพลงหยังฮึอิงมื้อนั้นน่ะ ที่มาถ่าย MV เที่ยวก่อน
ยืนหนึ่งแม่เขาอยู่มามันน่ะ
เออยืนหนึ่งแม่นเขา อยู่ภูผาม่าน มื้อแลงมาพ้อกันครับ บ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัด ขอนแก่นครับ
โอ้ย
แต่กี้คิดว่า อำเภอภูผาม่านแต่ก่อนคิดว่าเป็นจังหวัดเลยเดะ
ภูผาม่าน
แม่นคิดว่าเป็นจังหวัดเลยนะ
มันภูเนาะ
แม่น
ลาเพิ่งได้ยินเด้เพิ่งได้ยินวางอันนั้น
ภูกระดึง
วางมาไทย MV นี่ล่ะที่ว่าภูผาม่าน
มันเหมาะไปทางพู้นแล้วเดะ
เมื่อเช้าขับเข้ามาเห็นไหมมีหมอกด้วยนิดนึง
มัน โอ๊ยตอนหนาวๆนั่นหนาวแรงเดะแถวนี้ อั่นแถวภูผาม่านอากาศดีเดะ
อืม ใช่
ว่ามื้อที่ว่าไปถ่าย MV เขาเจ้าพากันเว้าเป็นภาษาคือคนเมืองเลย
ก็เป็นสำเนียงทางเลย
ใช่ ก็ใกล้ๆกัน
ที่ว่าเอาผู้เฒ่ามาอันนั้น
ทางเลยทางเพชรบูรณ์ทางหยังจั่งซี้นะมันจะเป็นสำเนียงแบบ
ใช่ มันจะแบบ
เนินๆ
เพราะนะ
เออแต่ว่าฟัง
เออ
เมืองเลยจั่งซี้
ม่วนเดะ
ใช่มันคล้ายๆ ภาคเหนือมันจะคล้ายๆภาคเหนือไหมพวกเชียงใหม่
ลองเว้าเบิ่ง ลองเว้าเบิ่ง
เมืองเลย
มี FC อยู่เด้เมืองเลยน่ะ
นี่
โอ๊ย FC เมืองเลยหลายเดะเห็นบ่ไปเล่นจังหวัดเลยว่าหั้นเนาะ
เออ
FC
เพราะเด็กสำเนียง
แต่ว่าทางเพิ่นบ่ค่อยได้จ้างซื่อซื่อ คันมาแต่ละเที่ยวนี่โอ๊ยคนหลาย
มาที่หนึ่งกับวิกแตก
นี่มื้อแลงนี่ เห็นในคลิปเพิ่นปูเสื่อท่าเต็มแล้ว
วันนี้ก็น่าจะวิกแตก
เพราะว่านานนานมาทีหนึ่งนะ
ใช่
แล้วก็มื้ออื่นพ้อกันอยู่ เมวดีครับ ก่อนจะไปศรีสะเกษ ศรีสะเกษอีกแล้วครับ วันที่8อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศเงียบสงบ มื้ออื่นจักกิโลล่ะบ่ทันได้เช็กเบิ่งอยู่ แม่ฮักลองเช็กเบิ่งล่ะ
ไปไหนอะ
อำเภอเมวดี เมยวดี
เมยวดี
เช็กเบิ่งคร่าวๆเบิ่ง ผมว่าไกลแล้ว
เมยวดี
นี่ครับแม่ฮักบุรีรัมย์ร่วมเดินทางครับ
สวัสดีค่ะ เมยวดีเนาะ เมย วดี101 256
พู้น เกือบ300 200กว่า
256 กิโล
ก็ถือว่าไกลพอสมควร
วันนี้มาก็270
โอ้ย มื้อวานไกลอยู่เดะ
ไกล
พอสิตาสิมาบ่
ไม่รู้เนี่ยไม่ว่าประชุม
เลาว่าบ่แน่ค่ำค่ำ
อืม
<laughs> เลามาแบบบ่ให้สุ้มให้เสียงเดะ เลาจอบมาเดะ มาโผล่เลย
นั่นแหละมาแบบนั้นแหละดี
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ แม่น้อยย่างมาแล้ว เปิดประตูรถ ไสล่ะคือบ่มา
เก็บของอยู่นะ
เก็บแล้วแล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ สวัสดีครับ